ครับ สวัสดีครับ ต่อไปนะครับเป็นการเช็คชื่อเทอมที่2นะครับ ให้คุณครูนะครับ เปิดไปที่ข้อมูลเวลาเรียนเทอม2ป.5/1 นะครับ เมื่อสักครู่ จะมีเวลาเรียนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึง มีนาคมนะครับ ให้เปิดไว้เลยครับ เรียงเดือนไว้ ครับ เปิดไว้เลยทุกเดือนครับ แล้วก็ยุบไว้ก่อน เดือน3มกรา กุมภา ก็มีนา ครับ เมื่อเปิดครบแล้วก็ ย้อนกลับครับ ย้อนกลับไปที่ป.5/1 เหมือนเดิมครับ แนะนำให้เปิดเดือนให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาเปิดตัวปพ5ตัวเดิม แล้วก็ติ๊กออกเลยครับ เราไม่ได้ใช้ตัวเดิมแล้ว เนื่องจากโปรแกรมมันไม่เสถียรครับ ถ้าเรายังใช้วิธีเดิมเหมือนกับเทอมที่1เนี่ย โปรแกรมมันก็จะรันเกินไปวิ่งแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ และทำให้ต้องคอมมันต้องแฮงก์นะครับ แล้วเราจะมีวิธีใหม่ ปึ๊บเห็นไหมครับ ไอ้ข้างบนนี้เปลี่ยนเองอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของเวลาเรียนนะครับ ผมตั้งค่าให้แล้วก็คือวันพฤศจิกายนวันศุกร์ที่1 เริ่มจากวันที่1นะครับ จนถึง เดือนมีนาคมนะครับ วันที่6ที่เราสอนสุดท้ายมันจะได้แค่19 สัปดาห์ ตามใบเช็คชื่อเรา ครับ ในส่วนแรกนะครับที่สำคัญเลยก็คือชั่วโมงที่เรียนเนี่ยครับ เราต้องกำหนดลงไป สมมุติว่าวันชั่วโมงเนี่ยที่เราเรียนเนี่ยวันศุกร์ที่1เราสอน1ชั่วโมงก็ใส่1แต่ถ้าเราสอน วันเดียว2ชั่วโมงก็ใส่2เลยครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นเลข1เทอม2เนี่ยผมสอนจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันศุกร์ไม่มี ดังนั้นผมจะต้องมาเริ่มที่วันจันทร์ที่4ให้คุณครูเปิดไปดูที่เดือนพฤศจิกายนตรงนี้ครับ ที่เราเปิดไว้แล้วพฤศจิกายนป.5/1 ดูว่าวันที่4วันจันทร์เนี่ยมาเรียนไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ มีขีดอย่างนี้ไม่มีเลข1ไม่มีป่วยลามาสายหมายความว่าเป็นวันหยุด ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยคุณครูข้ามไปเลยครับ ข้ามไปเลยก็คือไม่ต้องไปใส่อะไร ผมมีจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็ดูตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่7เอาที่มันไม่ตรงกับวันหยุดนะครับ 4 5 ก็หยุด6 มา 7 มา ก็ copy ตั้งแต่เลขที่1นะครับ ลากแถวลงมา2วันนี่ครับ Copy ลงมา 2 วันนี้ครับ 6 กับ 7 คลิกขวา คัดลอก แล้วก็นำไปวางไว้ในปภ.ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 7 ตรงนี้นะครับ ผมลืมบอกส่วนสำคัญไป ก่อนที่เราจะ Copy มาวางเนี่ยครับ ให้กำหนดชั่วโมงก่อน วันที่ 6 1 ชั่วโมง วันที่ 7 1 ชั่วโมง วันที่ 8 ไม่มีเรียนมาดูวันที่ 11 12 11 มาเรียนนี่ 12 มาเรียน วันพุธมาเรียน วันพฤหัสก็มาเรียน ดังนั้น 11 ถึง 14 มาเรียนทุกวัน แล้วก็ไปที่ไฟล์ปภ.กำหนดชั่วโมงเรียนไปเลยครับ มาเรียนทุกวันก็ใส่ไปก่อน ถ้าไม่ใส่ตรงชั่วโมงเรียนข้างบนเนี่ย โปรแกรมมันจะไม่คำนวณเปอร์เซ็นต์ข้างหลังให้ ต้องใส่ครบครับ สัปดาห์ที่ 4 วันที่ 18 ถึง 21 มีวันไหนเป็นวันหยุดไหม คุณครูต้องสังเกตนะครับ วันที่ 18มาเรียน วันอังคารก็เรียน พุธเรียน พฤหัสเรียน เรียนหมด 4 วัน ปลอดภัยครับ 4 วัน ถึง 21 25 ถึง 28 มาดู 25เรียน ถึง 28เรียนทุกวัน ก็ใส่จำนวนชั่วโมงลงไป ครับ เสร็จละเดือนหนึ่ง สำหรับการกำหนดชั่วโมง แล้วเราก็ Copy ตามรายวันเนี่ยครับ มาใส่เลย ตามรายวันเนี่ยครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัส นี่ตั้งแต่เลขที่ 1 นะครับ วันจันทร์ที่ 11 ถึงวันพฤหัสที่ 14 ก็ 4 ช่องนี้ คุณครู Copy คัดลอก สังเกตนะครับ มันจะมีเลข 1 1 หมายถึงมาตามที่เราส่ง ข้อมูลมานะครับ เราก็วางเลยตั้งแต่วันที่ 11 ถึง นี่ ถ้าตรงไหนเป็นเลข 1 ผมตั้งค่าให้มันแสดงผลเป็นตัวสีขาว ดังนั้นมันจะเหมือนกับเทอมที่ 1 เนี่ยครับ เทอมที่ 1 ถ้าใครมาก็จะเป็นช่องว่างเหมือนกัน จะได้เหมือนกันทั้ง 2 เทอมครับ เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ทีละวัน ทีละวัน วันจันทร์ที่ 18 ถึง 21เราก็ไปดูที่ 18 ถึง 21 ปึ๊บ 4 ช่อง แล้วก็ วาง คัดลอก คลิกขวา เวลาวางนะครับ แนะนำนะครับ ให้คุณครูนะคลิกขวาดีกว่าครับ อย่าไปกด Ctrl V นะครับ ถ้ากด Ctrl V ปุ๊บ เนี่ย เห็นไหมตัวอักษรเนี่ย มันก็จะไม่เป็นไปตามที่เรากำหนด มันจะเล็กบ้างใหญ่บ้าง ให้คุณครูนะครับ คลิกขวาแล้วก็กดวางแบบตัวเลขนี่ครับ เป็นค่าตัวเลขแบบนี้ พึบมา มันจะวางแค่เฉพาะตัวหนังสือกับตัวเลข มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงฟอนต์เราเลย ไปดูที่ 25 ถึง 28 เดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่เลขที่ 1 ครับ คลิกขวาคัดลอก คลิกขวาวางแบบตัวเลขเหมือนเดิมครับปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ 1 เดือน ทีนี้เราไปดูที่เดือนธันวา เสร็จเดือนพฤศจิกาเสร็จแล้วก็ปิดได้แล้วครับ ปิดไล่เดือนไป เปิดที่เดือนธันวา เดือนธันวาเช็ควันก่อนครับ วันจันทร์ที่ 2 อยู่เนาะ 3 วันอังคารเรียน 4 วันพุธเรียน 5 วันที่ 5 พฤหัสวันหยุด เท่ากับเราเรียนแค่ 2 3 4 ก็เช็คไปครับ เรียนแค่ 2 3 4 วันที่ 5 วันหยุดต้องใส่ขีดใส่อะไรไหม ไม่ต้องครับ เว้นว่างไว้เลย ถ้าเป็นวันหยุดต่อให้มีชั่วโมงสอนก็ตาม ไม่ต้องไปใส่จำนวนชั่วโมงครับ ไม่งั้นมันนับนะ มันจะนับเวลาเรียน เป็นวันหยุดดังนั้นใส่แค่ 3 วันในสัปดาห์นี้ แล้วเราก็ไปดูวันที่ 9 ถึง 12 เลย วันที่ 9 วันจันทร์มา วันจันทร์มา อังคารหยุด วันพุธพฤหัส หยุดวันที่ 10 ต้องละเอียดนิดนึงนะครับ ใส่อันนี้มาวันที่ 10 หยุดเว้นไว้ 11 12 วันที่ 13 ไม่มีสอนนะครับ ตามตารางมีสอนแค่ 4 วัน ทำอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ธันวาวันที่ 16 ถึง 19 มีในตารางสอนดูซิมีวันหยุดไหม ไม่มี ก๊อปปี้หมดครับ ตั้งแต่เลขที่ 1 4 ช่องของผม คัดลอก ใส่จำนวนนะครับ ไม่มีหยุดคัดลอกเสร็จปุ๊บ ต่อไป 23 ถึง 26 23 ถึง 26 23 มา 24 มา 25 มา 26 มาครับ ก็ไปใส่ก่อนครับ 23 มา 24 มา 25 มา 26 มา ทีนี้ธันวามันจะมีถึง 31 เราก็ไปดูก่อน หยุดปีใหม่มาไม่นอก ธันวาครับ วันจันทร์ที่ 30 31 หยุดนะครับ เนี่ย ไม่ได้มานะครับ ก็ไม่ต้องใส่ เนาะ เสร็จในส่วนของการใส่เวลาเรียนในส่วนของ ช่วงเดือนธันวาคม ทีนี้เราก็ใส่ตามช่องเลยครับ เนี่ย ตั้งแต่ 2 3 4 ก็ไปที่ช่อง 2 3 4 นี่ 2 3 4 Copy แล้วก็มาวางแบบตัวเลข 9 มา 9 อันเดียว เราจะก๊อปไปทั้งสัปดาห์ก็ได้นะครับ สมมติว่าเราก๊อปไปถึงวันศุกร์เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ เราก๊อปจันทร์ถึงศุกร์คัดลอกเสร็จ ปุ๊บ นี่ครับวางตั้งแต่วันจันทร์วันศุกร์เลย ปึ๊บ ในส่วนของที่เป็นช่องว่างๆขาวๆนะครับอย่าลืมนะครับว่า มันก็จะถูกก๊อปมาเหมือนกัน ตรงที่เป็นช่องว่าง2ช่องตรงนี้ที่เราไม่ได้คิดเวลาเรียนนะครับคุณครูต้อง ไปตามลบทีละวันด้วยนะครับ ก็คุมดำ เสร็จแล้วก็กด delete ปึ๊บ เหมือนเดิมครับคุมดำ กด delete ปึ๊บ เสร็จแล้วก็มาที่สัปดาห์ที่วันที่16ถึงวันที่19 16ถึง19ครับคัดลอก เลขที่1ครับเป็นต้นไปวาง23ถึง27สมมติว่าขอบทั้งสัปดาห์23ถึง27เลย วางไปเลยครับ ปึ๊บแต่วันศุกร์เราไม่มีสอนนะทำยังไง ลบทั้งช่องครับกด delete ไปเลย นี่ครับจะเป็นแบบนี้แล้วอย่าลืมนะครับเทอม2เนี่ยมันก็จะเหมือนเทอม1เวลามัน render ข้อมูลเข้ามาเนี่ยก็ จะเป็นแบบเนี้ย ให้คุณครูนะครับ ลบคนในส่วนที่ไม่ได้ใช้ออก ตรงนี้นะครับเทอม2เนี่ยเด็กจะมีเด็กอยู่คนหนึ่งก็คือ เข้ามาในตอนเทอม2คุณครูก็ต้องเพิ่มนะครับเพิ่มไปเลย เลขที่29ผมจำได้ว่านักเรียนเนี่ยคนนี้ชื่อ บุษราคำใส่ชื่อเขาเลยครับ เด็ก หญิง บุษ รา คำน้อยบุตร สังเกตนะครับเนี่ยมันก็จะถูกเช็คชื่อมาครับ บุษราคำเนี่ยเข้ามาตั้งแต่วันที่27ดังนั้นเขาก็ถูกเช็คชื่อตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป ตามระบบ ก็จะมีเวลาเรียนของบุษราคำอยู่ ครับส่วนตรงนี้ครับ30ตั้งแต่สุภาพิษทุ้มกลางถึงนิชานันท์ครับก็เหมือนเดิมครับ คุมดำแล้วลบออกเลย เนี่ยลบออกไปเลยครับไม่เกี่ยวกัน ครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเด็กใหม่ครับ ให้ใส่ชื่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวไปตามนะครับตามในส่วนของ เวลาเรียนที่คุณครูประจำชั้นครับ เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นจะต้อง ให้เวลาเรียนกับครูประจำวิชาครับ เพื่อนำมาใส่ ไม่งั้นเด็กไม่มีเวลาครับ เนี่ยถ้ายังไม่กำหนดตัวเลขตรงนี้ปุ๊บมันก็ยังไม่เพิ่มเวลาให้ พอกำหนดไปแล้วตะกี้เราใส่เลข1ที่บุษราคำ ตรงนี้นะครับใส่ไปปุ๊บเลข1มันหายไปเนาะ ข้างหลังก็จะโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาบุษราคำมาแค่ชั่วโมงเดียวก็จะเนี่ยอย่างเงี้ยณัฐวรรณเนี่ยมาชั่วโมงเดียวเมื่อกี้ผมใส่ไป ดังนั้นนะครับสำคัญมากก็คือเลขกำหนดชั่วโมงตรงนี้ ทำให้ครบทุกเดือนครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก๊อปวาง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  ก็ถือว่าเสร็จครับ อย่าลืม delete นะครับถ้ากรณีก๊อปเป็นสัปดาห์ลงมา delete วันที่หยุดด้วยวันที่ไม่มาด้วยนะครับ ครับอย่าลืมดูนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเช็คชื่อนะครับขอให้คุณครูทำละเอียดนิดนึงคุณครูประจำวิชา ของแต่ละวิชานะครับก็ถ้ามีคำถามไหนสงสัยก็สอบถามได้โดยตรงนะครับหรือแชทมาสอบถามได้ ในเวลาที่ทำอยู่ ก็ขอขอบคุณครับ